สวัสดีค่ะพบกับ Playground on Tube EP 5 วันนี้นะคะจะมาทำเป็นเมนู soft chocolate cake หรือช็อกโกแลตหน้านิ่มค่ะ แต่วันนี้เราจะมาทำเป็นปอนด์นะคะ ซึ่งหลายๆคนอ่ะเขาทำเป็นถ้วยแล้วเราก็เลยอยากมาทำเป็นปอนด์ดูบ้างค่ะ แบบนี้ ถ้าพร้อมแล้วไปทำกันเลยดีกว่าค่ะไป เริ่มจากการใส่ไข่แดงลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำมันนะคะ นมข้นจืดค่ะ น้ำเปล่าค่ะ แล้วก็น้ำมะนาวนะคะ คนส่วนผสมให้พอเข้ากันเลยค่ะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการร่อนของแห้งนะคะ ก็จะมีแป้งเค้ก น้ำตาลไอซิ่ง กลิ่นวานิลา ผงฟู เบกกิ้งโซดา แล้วก็เกลือค่ะ ร่อนให้เข้ากันเลยค่ะ คนส่วนผสมของแห้งแล้วก็ของเหลวให้เข้ากันเลยนะคะ คนเบาๆระวังแป้งฟุ้งค่ะ ตามด้วยผงโกโก้ค่ะ ร่อนเข้าด้วยกัน คนไว้ให้ได้ประมาณนี้พักไว้นะคะ ต่อไปเราจะไปทำส่วนของเมอแรงกันค่ะ ต่อไปจะเป็นส่วนผสมของเมอแรงนะคะ ก็จะมีไข่ขาว ครีมออฟทาร์ทาร์ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ เราจะมาเริ่มตีกันเลยนะคะ ตีพอเป็นฟองหยาบนะคะ ค่อยใส่ครีมออฟทาร์ทาร์ลงไปค่ะ ต่อมาเราจะเติมเป็นส่วนของน้ำตาลทีละเป็น3ส่วนนะคะ ตีให้เมอแรงแข็งประมาณนี้นะคะ หรือเรียกว่าระดับ hard peak ค่ะ ต่อมาเราจะมาแบ่งส่วนของเมอแรงนะคะ ใส่ในส่วนของเหลวประมาณ3ส่วนนะคะ ค่อยๆตะล่อมให้เข้ากันนะคะ ระวังเพื่อไม่ให้มันยุบค่ะ พอคนให้ได้ประมาณนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเทใส่พิมพ์กันค่ะ ที่ของเราจะเป็นขนาด3ปอนด์ที่รองด้วยกระดาษไขค่ะ เสร็จแล้วเราไปอบกันเลยค่ะ อบที่อุณหภูมิ 160 องศา พัดลมบนล่าง เป็นเวลา 30 นาทีค่ะ ได้ออกมาแล้วนะคะ เนื้อเค้กชิฟฟ่อนช็อกโกแลต เราจะนำมาแบ่งเป็น3 layer นะคะ แล้วก็ ตัดขอบให้มีขนาดเล็กกว่าพิมพ์ค่ะ พิมพ์ของเราใช้เป็นขนาด3ปอนด์นะคะ กูด้วยฟอยล์ค่ะ รอบๆ แล้วก็กูกระดาษแข็งข้างใน หรือสามารถใช้เป็นพิมพ์ขนาด3ปอนด์ที่ถอดก้นได้นะคะ เราไปทำซอสกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ก็ใส่นมข้นจืดลงไปในแป้งข้าวโพดค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ เพื่อไม่ให้มันเป็นก้อนในเตาค่ะ คนให้ได้ละลายประมาณนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำซอสช็อกโกแลตกันค่ะ เตรียมหม้อนะคะ เราจะมาใส่ของแห้งกันก่อนค่ะ เป็นน้ำตาลค่ะ ผงโกโก้ค่ะ แล้วก็ผงวุ้นค่ะ คนแค่พอให้เข้ากันก่อนนะคะ พอคนของแห้งให้เข้ากันแล้ว เราจะตามด้วยวิปครีมค่ะ นมข้นหวาน แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ เสร็จแล้วตั้งไฟเลยนะคะ เราจะใช้เป็นไฟอ่อนค่ะ พอคนจนเข้าประมาณนึงแล้ว ให้ใส่ส่วนผสมของนมข้นกับแป้งข้าวโพดที่เราเตรียมไว้ค่ะ เททีหลังเพื่อไม่ให้แป้งข้าวโพดจับตัวกันเป็นก้อนค่ะ เราจะไม่คนจนเหนียวมากนะคะ ได้แล้วปิดไฟ เราจะเพิ่ม texture ความเงาและความหอมด้วยเนยสดค่ะ แล้วก็เหล้ารัมนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ เราจะไม่คนในขณะเปิดไฟนะคะ เพราะจะทำให้เนย แยกชั้นได้ น่ากินมากหรือมันไม่น่ากิน แอบอะมันแบ่งไป เสร็จออกมาแล้วนะคะกับ soft chocolate cake ของเรา เดี๋ยวเราจะมาแกะออกจากพิมพ์กันนะคะ
Wow.
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Playgroundworkshop ของเราด้วยนะคะ พบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย